สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ อยู่กับคลิปเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ สังเกตเห็นอะไรไหม ตราสิงโตทองมันมาอีกแล้วนะครับอ่าสำหรับซีซั่นเดือนตุลาคมนี้นะครับ กับ rank นะครับ King of Game ตอนนี้อ่าผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงแล้วเมื่อวานเนี่ยป่วยนอนไม่สบาย แต่พอตื่นเช้ามานี่เล่นไปนิดหน่อยนะครับไต่ขึ้นจาก rank อ่า Legend สาม โดดขึ้นไปถึง King of Game ได้เลยนะครับ นี่ได้มาเรียบร้อยนะครับ ก็รอบนี้ใช้ win เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่าช่วงต้นๆเนี่ยเราใช้ deck อื่นๆมากมายนะ อาทิเช่น อ่าที่ผมใช้เนี่ยตอนช่วงต้นๆนะครับ ก็จะเป็น deck ของคุจกุไมนะครับ deck ฮาร์ปี้นั่นเองนะครับ นี่อันนี้คือ deck ฮาร์ปี้ที่ใช้ นะครับ แล้วก็มีสลับไปเล่นบูอานิดหน่อยนะครับ อ่าสุดท้ายเนี่ยเหมือนมันจะไม่ลงล็อกอ่าก็เลยต้องกลับมาใช้ deck หลักของเราก็คือไกอานะครับ อ่าซึ่งตอนนี้เรามีการปรับการ์ดนะครับ ปรับการ์ดบางอย่างเพราะว่าเดี๋ยวหลังวันที่ สิบสาม เนี่ย skill The Dragon Knight Pass นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนการ์ดนะครับ จากเงื่อนไขเดิมนะครับที่ ส่งการ์ดหนึ่งใบนะครับในมือลงใน deck เนี่ยแล้วเราจะเรียก field Galloping ไกอาได้นะครับแต่คราวนี้เราต้องใช้เป็น monster นะครับก็เลยจำเป็นต้องถอดการ์ดเวทบางอย่างออกนะครับอ่าแต่ปรับแล้วลงลงมาคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยใบที่สำคัญสำคัญเนี่ย ก็จะเป็นใบนี้นะครับ Archfiend Eccentric นะครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นใบสามัญของไกอาในอนาคตนะครับคาดว่าหลังจากพ้นการปรับ skill แล้วหลายๆหลายๆคนที่เล่นไกอาน่าจะต้องใช้ใบนี้เป็นหลักนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือการ์ดในตำนานอย่าง Book of Moon นะครับอย่าถามว่ามันตำนานยังไง นะครับหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าสามใบนี้ไม่ธรรมดานะครับมีมันไปได้ทุก deck แล้วมันก็โหดมากนะครับอ่างบประมาณมันก็ค่อนข้างสูงด้วยนะครับอันนี้คือหน้าตาของ deck ที่ผมใช้นะครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าเดี๋ยวหลังปรับ deck เนี่ยผมอาจจะเอาตัว Spiral Spear Strike ออกนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่ม เป็น มอนที่ ปักเป็น pendulum ได้นะครับอย่างมอนกบนะครับอ่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ใบไหนนะครับหรืออาจจะเป็นไครอยก็เป็นไปได้อ่าเพราะว่าเป็นมอนนะครับแล้วก็แถมช่วยป้องกันเวลาที่แบบ อ่าเราเริ่มก่อนแล้วมือเราเน่าอย่างเงี้ยก็อาจจะพอพอกันได้สัก turn หนึ่งนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะปรับแบบนั้นนะครับเพราะว่าใบเนี้ย หลังๆชอบมีปัญหามันขึ้นมือมาบ่อยนะครับแล้วแล้วมันไม่ได้ใช้โอเค อ่าต่อไปก็จะเป็น replay ที่เราได้เจอนะครับอ่าสำหรับในการแข่งขัน rank รอบนี้นะครับในช่วง Legend อ่าสี่ไปห้าแล้วก็ Legend ห้าไป King นะครับโอเค แมตช์ที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ ก็จะเป็นแมตช์ระหว่างตำแหน่ง rank Legend ห้า ด้วยกันเองนะครับอ่านี่ก็คือผู้เล่นชาวญี่ปุ่นนะครับอ่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าของผมเนี่ย สี่หรือห้านะ แต่ของของอีกฝั่งเนี่ย Legend ห้านะครับ อ่าห้าด้วยกันนะครับเนี่ยคือถ้าใครแพ้เนี่ยจะต้องไปเริ่มมาใหม่นะครับ อ่าก็เจอกับ Blue Eye เนาะ โดนหัวก้อยมาอ่าปรากฏว่าเราได้เล่นหลังนะครับ แล้วก็ต่างคนต่างชนะมานะ ผม win มาติดห้า win นะครับ ส่วนอีกฝั่งก็ win มาสาม win นะครับ
If you are a true duelist, I expect nothing less than the best strategies.
อ่าขึ้นมือ ทั้ง Eccentric อ่า Arc Fin นะครับ
For this for a long time.
Eccentric แล้วก็ บี โอ เอ็ม นะครับ
Prepare to do battle and prepare to lose. Duel. My turn. From my
อ่าอีกฝั่งนี่
I activate a spell.
ทิ้ง ใช้ Card of Resonance นะครับ ทิ้งไข่ลงสุสานนะแล้วจั่วขึ้นสองใบนะครับ
Activate a spell.
แล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับใส่มือจะไม่ค่อยดี
Set a card.
อ่าแล้วก็ลงกับดักไว้หนึ่งใบนะครับ แล้วไข่ที่อยู่ในสุสานก็ใช้เอฟเฟกต์นะครับ เรียก Blue Eye ขึ้นมาเลย นะครับ อ่า ทีนี้มาทาง turn ของผมนะครับ อ่า จั่วการ์ดมาก่อนอ่าแล้วก็ใช้ใบนี้นะครับ ลงปักเป็น Scale Pendulum นะครับ แล้วใช้เอฟเฟกต์ของมันนะครับทำลายการ์ดแผงหลังของคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ใช้ skill Dragon Knight Pass นะครับ เปลี่ยน Eccentric อีกใบหนึ่งให้กลายเป็นฟิลไกอานะครับ อันนี้ก็คือตรงตามเงื่อนไขเนาะใช้มอนนะครับ แล้วก็ฟิลไกอาเรียก ตัวไกอา The Magical Knight ขึ้นมา ก่อนหน้านั้นใช้ Book of Moon นะครับ คว่ำ Blue Eye เขาก่อนนะครับ เพราะพลังโจมตีก็สูงกว่า เสร็จปุ๊บไกอาลงครับ ตามด้วย Curse of Dragonfire นะครับฟิวชั่นออกมา The Magical Knight Dragon นะครับ อ่าแล้วก็โจมตีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเป็น สอง เท่าเนาะหลังจากที่ทำลายศัตรูได้นะครับ ห้าพันสองร้อย ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวไกอ่าไม่ต้องกลัว Blue Eye นะครับ ยกเว้นตัว Alternative ตัวเดียวเนาะ อ่าปรากฏว่าเขาใช้ไข่นะครับ แล้วดึง Blue Eye ขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ใช้ skill เรียกการ์ดฟิวชั่นออกมานะครับ เสกนั่นแหละ <laughs> อ่าแล้วก็ฟิวชั่น Blue Eye สองตัวนะครับ เป็น Twin Burst Dragon ลงมา สองหัวนะครับ อ่าแล้วเราก็จังหวะนี้เราก็ฉวยโอกาสใช้ skill ของไกอายิงทิ้งไปเลยนะครับ อ่าเขาก็เซตมอนไว้อีกหนึ่งใบนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นไข่ อ่าพอดีว่านี่เราขึ้นชาไลท์พอดีนะครับ ทีนี้ผมใช้ฟิลนะครับ เรียก Dark Flare Dragon ขึ้นมาจากในกองนะครับ แล้วก็ special summon ลงมาโดยการ banish การ์ดสองใบนะครับ ปุ๊บเราใช้ไกอายิงการ์ดเขาทิ้งนะอ๋อเป็นเศษวิด Eye of Blue นะครับ แล้วก็โจมตีเข้าไป ใช้จอกเติมพลังให้ไกอาอีกรอบนะครับ แล้วก็ตี อ่าใช้สี่ turn นะ รอบนี้นะครับ ก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับสำหรับ deck Blue Eye เนาะ ต่อมานะครับก็เป็นผู้เล่นญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งนะครับอ่าที่เป็นระดับ Legend ห้าด้วยกันเองนะครับ อ่าตอนนั้นผมยังอยู่ Legend สี่อยู่เลยนะครับแมตช์นี้ก็ เจอกับ deck tier หนึ่งเลยนะครับ อย่างฮาปี้นะครับ ของไกอาแล้วนี่ tier สองเนาะส่วน Blue Eye รอบเมื่อกี้นี่เป็น deck tier สามนะครับอ่า win ติดกันมาสี่ทั้งคู่นะครับ แล้วก็รอบนี้จะทำให้ผมขึ้นเป็น Legend ห้าได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งนี่จะขึ้น King นะ
You are no match for me.
เรานี่แบบไม่ปานีเขาเลย ชนะมาได้เฉย โอเคนะครับ ก็อยู่ที่ฝั่งผมเริ่มก่อนบ้างนะครับ อ่า ลง field ไป แล้วก็ ใช้ field เรียก Soldier Gaia the Fierce Knight ขึ้นมานะครับ ลงไกอา the Magical Knight ลงมังกรตามไปนะครับฟิวชั่นเหมือนเดิมอ่าระหว่างนั้นใช้เอฟเฟกต์มังกรทำลาย field เขาด้วยนะครับ ฮาร์ปี้ฮันติกาโดนทำลายไปแล้ว แล้วเราก็เรียก ไกอา the Magical Knight Dragon ขึ้นมา ปุ๊บพออีกฝั่งลง Perfume มานะครับฮาร์ปี้ ฮาร์ปี้เพอร์ฟูเมอร์มาปุ๊บ แล้วก็ยิงสวนไปเลยนะครับ กะว่าล่อล่ออ่าไอ้เจ้าแซกของเขานะครับสแวนโลเนาะแต่ว่าปรากฏว่าเขาใช้หอกมาลดพลังของเรานะครับทำให้เรายิงไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาก็ใช้กระจกนะครับ เรียกมาอีกตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บ อ๋อเขาก็ใช้สแวนโลเนสนะครับ เรียกตัวนี้มาต่อนะครับออราเคิล แล้วเขาก็ synchro เป็น Cyber Slash Harpie Lady นะครับ เสร็จปุ๊บเขาใช้เวทนะครับ หยิบฮาร์ปี้สามใบจากในสุสานกลับเข้ากองนะครับ อ่าแล้วใช้ effect Chain จะดีดไกอาเรานะครับ แต่ว่าเราใช้เอฟเฟกของโซเจอร์ไกอาเพื่อ ป้องกันเนี่ยครับ เสร็จปุ๊บหลบได้ นะครับ แล้วเราก็ลงใช้เอฟเฟกของเราสวนกลับไปนะครับทำให้ฮาร์ปี้เขาเป็นตั้งรับนะครับ นะครับ อีกฝั่งลงได้แค่กับดักมาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็จบ turn นะครับ มาที่ turn เราบ้าง นี่เราใช้ field นะครับ เรียก Curse of Dragonfly มาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลงไกอาไปเลยอ่าอันนี้คือ อีกฝั่งมี monster ที่พลัง สองพันสามร้อย ขึ้นไปนะครับ เราจะลงได้แบบ normal ไม่ต้องไม่ต้องบูชายันนะครับสำหรับไกอา the Magical Knight ตัวที่สองเนาะโอเค อ่าเสร็จปุ๊บได้มาแล้วฟิวชั่นนะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็ banish สองใบลง Dark Flare Dragon นะครับ จัดการฮาร์ปี้ครับ จัดการ เรียบร้อยนะครับอ่าก็ ตัดเขาไม่ให้ขึ้นได้ king นะครับ แล้วตัวเองขึ้นไปแทน สำหรับตำแหน่ง Legend ห้านะครับ อ่าแมตช์นี้ก็เอาชนะ tier หนึ่งฮาร์ปี้ไปได้นะครับ สำหรับแมตช์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น mirror match นะครับ ก็ระหว่างไกอาด้วยกันเองนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้เล่น จากอาเซอร์ไบจันนะครับ Legend หนึ่ง รู้สึกว่าเขาเป็น king มาหลายซีซั่นแล้ว นะ อ่าอันนี้ช่วงที่เราได้ win เจ็ดทีติดอ่าอันนี้ไม่ใช่ไกอาฮะ ผมนึกว่าไกอานะเนี่ยอ่ะน่าจะเป็น
I expect nothing. It's my I I
เป็น deck อะไร ไม่รู้เหมือนกันอ่าแต่เราก็ลงการ์ดไว้สองใบนะครับ ก็คือ Book of Moon นะครับ แล้วก็หลุมคู่นะครับ อ่าแล้วก็ลงไกอาไป เออเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ต้องมาดู deck ของอีกฝั่ง ไม่รู้จะจะเป็น Thunder Dragon หรือเปล่า เพราะ สามสิบ ใบเลยนะครับ
Here I go. I draw from my hand.
อ่าเป็น Thunder Dragon นะครับมาลงกล่องมาแล้วก็ อันนี้จะเป็น deck tier สามเนาะ Banish Thunder Hawk ไปนะครับ แต่รู้สึกว่ามือเขาจะไม่ค่อยดีนะครับ
What I was waiting for. My monster's effect
อ่า มาที่ turn ของเรานะครับ แล้วก็เรียกโซเจอร์ไกอามาเลยนะครับ อันนี้คือผมเสี่ยงแทงไปเลยนะ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดแทงแล้ว Special Summon โซเจอร์ไกอามาตีซ้ำได้เนี่ย โดยที่ไม่ติดคูริโปหรือว่าพวกไครอยนะครับ ก็จะชนะได้เลย แต่ถ้าติดเนี่ยก็จะโดน Destiny Draw แล้วแพ้ไปเลยนะครับ อ่าแต่พอดีโชคดีชนะมาได้นะครับ อ่าสำหรับแมตต์ต่อไปนะครับ อ่าคราวนี้น่าจะใช่แล้ว mirror ด้วยกันเองนะครับ กับ deck ไกอานะครับ tier สองด้วยกันนะ อ่าเจอผู้เล่นชาวจีนนะครับ แต่ว่าดูจาก rank เขาแล้วไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ น่าจะเพิ่งได้ไกอามาใหม่นะ ก็ทำให้เราได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับ อ่าแล้ว win streak มาหกด้วยกำลังคึกเลย
If you are a true duelist,
อ่าการ์ดค่อนข้างขึ้นมือด้วยนะครับ เราได้เริ่มหลังนะครับ จะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่าไกอาที่เริ่มก่อนเนี่ยมีโอกาส ที่จะทำรอดักทำลายการ์ดของเราที่ลงไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าโชคดีที่เรามี บี โอ เอ็ม นะครับ สามารถคว่ำเขาได้นะครับ อ่าอีกฝั่งนี้เรียกไกอามารอไว้แล้วนะครับ อ่า mirror match นี้ บี โอ เอ็ม ถือว่าสำคัญมากนะครับ เนี่ยแทนที่จะมาโดนเขายิงก่อนนะครับ ก็เอา บี โอ เอ็ม คว่ำเขาก่อนเลยนะครับ ปึ๊บทีนี้ก็ใช้เอฟเฟกไม่ได้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยเรียกไกอาของเราออกมานะครับ ปึ๊บ The Magical Knight แล้วก็ลง Dragon ไฟทำลาย field ของเขาด้วยนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บก็ฟิวชั่นเป็น The Magical Knight Dragon นะครับ อ่าเซตการ์ดเอาไว้ แล้วก็ใช้ Dragon Mirror นะครับ เรียกออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสองตัวเลย จัดการตัวหนึ่งก่อนนะครับ เพิ่มพลังเป็น ห้าพันสองร้อย แล้วก็ตามไปตีต่อทีนี้ฝั่งก็หมดสิทธิ์เล่นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าลงอะไรมาเราก็ยิงแน่นอนนะครับ อีกฝั่งลง field มานะครับ แล้วก็ activate field น่าจะเรียก อ่า Dark Flare Dragon ออกมานะครับ อ่าโดยการ banish ในสุสานไปนะครับ แล้วลง Dark Flare มาป้องกันนะ แต่ว่าเราก็ทำลายการ์ดกับดักเขาก่อนเลยนะครับ เพราะไม่รู้คืออะไร เสร็จปุ๊บทีนี้ก็อีกฝั่งรู้ตัวแล้วนะครับว่าแพ้แน่นอนก็กดยอมแพ้ไปนะครับ สำหรับ deck แปลกๆที่เจอนะครับ ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ อาทิเช่น deck Gladiator ก็มีเห็นขึ้นมานะครับ แล้วก็ของผู้เล่นคนนี้เนาะชื่อชาร์ตนะครับ คนนี้ก็ได้ king ทุก season ทุกเดือนที่เขาเล่นเลยนะครับนี่ดูยศเขา <laughs> king ทุกปีทุกเดือน เป็นผู้เล่นจากเม็กซิโกนะครับ ใช้ตัว ไคคินะครับ แต่ว่า deck ที่เขาใช้เป็น deck พาซานนะครับ ก็ค่อนข้างแปลกดี แต่ว่าก็อาจจะดีก็ได้นะในยุคนี้เพราะว่า อ่าเขาเป็น counter trap กับพวกมอนที่มีเอฟเฟกนะครับ ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะ โชคดีที่เรามี บี โอ เอ็ม ลงมาสองใบนะครับ ก็เลยหยุดการโจมตีเขาไว้ได้ แล้วก็ รอดไปได้นะครับ อ่า นี่คือ เขาลงปุ๊บเนี่ย อ่า พอเราใช้ skill ปุ๊บ เปลี่ยนการ์ดนะครับ เรียก field มา ปั๊บ อ่า แล้วก็กำลังจะเรียกไกอาลงไปนะครับ อ่า ปรากฏว่าโดน counter trap นะครับ อ่า ตัว Rebirth of Passage นะครับ แล้วก็ทิ้ง Divine Punishment ลงสุสานลด life หนึ่งพัน นะครับ หยุดเอฟเฟกเรานะครับ แล้วก็เขาก็summon พาซาร์ขึ้นมา ไกอาเราถูกดีดกลับเข้าไปในกองด้วยซ้ำนะครับ อ่า แล้วก็เขาก็เรียกเจ้าพาซาร์ตัวนี้มานะ เราก็เลยทำได้แค่เซต บี โอ เอ็ม ไว้สองอันนะครับ แล้วเขาก็เรียกมอนมาอีกตัว สาม ตัวเตรียมจะตีแล้วนะ แต่เราปล่อยให้ตีได้ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือเราใช้ บี โอ เอ็ม คว่ำไว้นะครับ อ่า ทำให้อีกฝั่งนี่คือ รู้ว่าจะโดนเราสวนนะครับ ใน turn ถัดไปก็เลยยอมแพ้ไปเลยนะครับ โดยรวมคร่าวๆนะครับของการไต่ rank เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็ deck ที่เราจะได้เจอค่อนข้างบ่อยแล้วคิดว่าทุกคนจะได้เจอเลยนะครับ ก็คือไกอา Mirror Match นะครับอ่าสำหรับคนเล่นไกอานะถือว่าเป็นคนอื่นก็อาจจะได้เจอไกอาอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ต้องหาวิธีแบบรับมือเอาไว้นะครับ ส่วนอีก deck หนึ่งที่หนีไม่พ้นที่จะต้องเจอเลยนะครับ แน่นอนครับ Harpie Lady นะครับถึงแม้อาจจะมีการปรับเอากระจกออกนะครับ เพื่อใส่หลุมคู่ไปด้วยนะครับกระจกเหลืออันเดียวนะ บางคนก็จะเป็น deck แนว สามสิบ ใบแล้วกระจก สองอัน แล้วไม่มีกับดักหลุมนะแต่เป็นกับดักอื่นเข้ามาแทนอ่าก็ได้เจอแน่นอนนะครับ แล้วก็อีก deck หนึ่งที่หนีไม่พ้นนะครับ ทุกคนนี่จะต้องได้เจอบ่อย ก็คือ deck Blue Eye นะครับ อันนี้ของผมนี่เพิ่งทำขึ้นมานะครับ ปกติไม่ได้เล่น Blue Eye อยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้ทำเอาไว้ เดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆที่เล่นใหม่ใน channel นะครับ ได้ลอง test กับ Blue Eye ตัวนี้ดูนะครับ ว่าเป็น basic ว่ายังไงก็ต้องต้องผ่าน Blue Eye deck นี้ให้ได้นะครับ ถ้า ถ้าแค่นี้ยังไม่ผ่านเนี่ย โอกาสขึ้น King มันลำบากนะครับ เพราะอันนี้คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่า deck พื้นฐานมาตรฐาน เป็นเกณฑ์มาตรฐานให้ให้ต้องเอาชนะนะครับอ่าเพราะว่าเจอเจอบ่อยมากนะครับบูอายนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวก Thunder Dragon นะครับอ่าแล้วก็ deck ใหม่อย่างเมโลเดียสนะครับ แต่ว่าของผมนี่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ของเจ้าอ่าของหนูยูสุนะครับ deck เมโลเดียสแล้วก็จะมี ที่เจอบ่อยอีกนะครับ ก็จะเป็นพวก deck อย่าง Thunder Dragon ผมพูดไปแล้วเนาะก็จะมีลูน่าไลท์นะครับอ่าทริอามิดก็ยังมีนะครับ แมกเนตนะครับ แล้วก็ไกอาไกอาตัวใหม่นะครับดักไกอานะครับ ที่ใช้ผสมเล่นกับ แมกเนตนะครับอ่าอันนั้นก็ค่อนข้างพลังโจมตีสูง ดี ดี ก็มีนะครับอ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไลฟ์เนี่ยเราจะมีการนำ อ่าพวก deck ที่ผมเนี่ยได้เจอบ่อยๆในการไต่ rank ระดับ Legend ไป King นะครับ อย่างเช่นตอนแรกนะตอนช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่ Heavy Samurai กับ Blue Eye ก่อน แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆ หา deck มาเพิ่มให้นะครับอ่าก็จะทำมาให้เพื่อนๆได้ลองกันทั้งโยเซนจู ทั้ง เมโลเดียสนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าสุดท้ายเนี่ย ใครที่แบบเออชนะบ่อยๆ ชนะผมชนะ deck พวกเนี้ยที่ผมจัดไว้เนี่ย แล้วตอนในช่วงที่แบบให้ลองลอง test กันเนี่ย บ่อยๆ ก็จะเอาพวกไกอาฮาปี้ tier หนึ่ง tier สองมาให้ลองต่อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ผมไว้นะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไลฟ์นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงวัน อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับอ่าช่วงประมาณหกโมงเย็นก็จะเป็นไลฟ์ยูกินะครับสำหรับช่องเรา โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ